โรงเรียนวัดดอนผิงแดด ผลศิริราชรังสรรค์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดดอนผิงแดด ผลศิริราชรังสรรค์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลบางขุนไทร อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน โดยมีนางคลองแขนุ่มสวน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน โรงเรียนวัดดอนผิงแดด ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง โดยใช้แนวคิดและหลักการ สี่ต้อง สองไม่ ได้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ครูประจำชั้น ผู้ปกครอง นักเรียน ตำรวจ และพระสงฆ์ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้ความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายหน่วยงานต่างๆ ร่วมส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การป้องกันยาเสพติด ทักษะการใช้ชีวิต การดูแลสุขภาพอนามัย เป็นต้น โรงเรียนวัดดอนผิงแดด ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีมาตรการดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินงานห้องเรียนสีขาว โดยแต่ละชั้นเรียนมีแต่งตั้งคณะทำงานและทีมงานแกนนำ รับผิดชอบงานสี่ฝ่ายดังนี้ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม นอกจากนี้โรงเรียนยังมีมาตรการของห้องเรียนสีขาวในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยจัดกิจกรรมเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีความรู้ มีทักษะชีวิต และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนมีการจัดประกวดผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น ทุกภาคเรียน การประกวดจัดป้ายนิเทศต่อต้านยาเสพติด มีการมอบรางวัลและเกียรติบัตรให้แก่ห้องเรียนที่มีผลงานดีเด่น สถานศึกษามีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โรงเรียนมีการดำเนินโครงการ โรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง โดยให้นักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรมในวันสำคัญ เช่น กิจกรรมในวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม มีความรู้ มีทักษะชีวิต และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โรงเรียนวัดดอนผิงแดด จัดกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการ เช่น การเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี การพานักเรียนไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ มีการจัดหาสื่อที่หลากหลาย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถของนักเรียน เช่น การร้องเพลง การเล่นกีฬา การวาดภาพระบายสี มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลของนักเรียน ได้ดำเนินการจัดทำแบบบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการเยี่ยมบ้านของนักเรียนอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพติด กลุ่มค้า มีการจัดเก็บข้อมูลผลการคัดกรอง ปรากฏว่านักเรียนของโรงเรียนวัดดอนผิงแดดทุกคนปลอดภัยจากยาเสพติด สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัส โรงเรียนได้มีการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดหรือยาเสพติดปีละสองครั้ง โดยครูประจำชั้นสำรวจในระดับชั้น รวบรวมข้อมูล รายงานลงในระบบคาทัส มาตรการที่สาม ด้านรักษา สถานศึกษามีนโยบายการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนมีการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานบำบัดรักษา มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานในการบำบัดรักษา เริ่มจากครูประจำชั้น ผู้ปกครอง ส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางขุนไทรในการดูแลสุขภาพนักเรียน สถานศึกษาดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการดำเนินโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อช่วยเหลือดูแลติดตาม พูดคุยปัญหาให้คำปรึกษากับนักเรียน มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โรงเรียนได้ดำเนินการจัดให้มีตู้แดงเสมารักษ์เพื่อรับฟังข้อร้องเรียนหรือข้อคิดเห็นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ในการป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โรงเรียนได้จัดกิจกรรมชุมนุมที่นักเรียนสนใจ และจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมตำรวจประสานโรงเรียน ครูแด มาให้ความรู้กับนักเรียนด้วย มาตรการที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดดอนผิงแดด ดำเนินการกำหนดนโยบายสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ติดป้ายประชาสัมพันธ์ มีการจัดทำประกาศยุทธศาสตร์ในการดำเนินการ และได้กำหนดมาตรการในการลงโทษผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่าย เน้นที่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดยใช้ห้องปฏิบัติกิจกรรมที่หลากหลาย สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีปฏิทินในการกำกับติดตามในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มีการติดตามรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง จากการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด นักเรียนโรงเรียนวัดดอนผิงแดดทุกคน ปลอดยาเสพติด ไม่มีการใช้สารเสพติด โรงเรียนวัดดอนผิงแดด ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูงค่ะ